บางที่เพื่ออยากเอาไปเว่า
อืม
เอออยากเอาไปทำลายเขาอาจถูกได้
อยากหาดราม่าใส่เรา
ใช่
อยาก
มันนี่แหละพี่น้องที่ว่าเพชรกับเพชรไทยตัวน้องพี่เขาอะ
เหมือนกับพยายามถามมาพาน้องไปหาหมอหรือยัง
เออ
เหมือนจะถามอยากรู้อ่ะ
เออ แมน
ไปจะไปไม่ไปมันก็เรื่องของค่อยเรื่องของฉัน
เออ เออ
ลูกฉันจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของฉันเออตอบง่ายๆเออ
บอกว่าโฟกัสแต่ในคลิปที่เราทำมันมัน
ทำไมเหรอไปหาหมอปุ๊บหมอมีวิธีให้เด็กพูดเลยเหรอเออ
มัน บอกว่ามันก็ดีอยู่
มันก็ตามภาษา อืม
เข้ากับไปเข้ากันรับคำแนะนำแต่เป็นเรื่องการ
ไปพี่ซังมาหน้าบริเออ
อืม
ก็เด็กเขาบอกว่าโอ้เห็นอะไรสัก ไปหาหมอยังลูกกินข้าวหรือยังอาบน้ำหรือยังขี้หรือยังถามยังอะขี้
บอ
<laughs> ถามว่าสักอย่างเว้ยเออ
บางทีบางที
มันก็รำคาญเว้ยปานเป็นเจ้าชีวิตกูนี่
อย่างที่พี่ว่าอันไหน อ่าถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาน่ารักของเราเนี่ยเพิ่นสิว่าถามลำไรเองสั่นหรอก
อืม
บางทีคนที่ถามมนแล้วก็อยากให้มนถ่ายรูปกินข้าวอะไรทำนองนี้นะ ก็คือเราเล่าให้ฟังเออน่าน่าจะเข้าใจเราด้วยนะ
แล้วแต่อารมณ์แม่มันจะ
แต่ถ้ามาดูปั๊บมันก็จะเป็นการจับผิดเลยว่างานโน่นนี่เราก็จะหาดราม่าใส่คนนี่เราเนี่ย
อืม มานาปกติเดี๋ยวเข้าโรงเรียน
นั่นแหละคือเขาไม่หวังดีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
เราก็จะปรับตัวเองเขาจะได้เรียนรู้ไปค่อยๆสอนไปค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อืม อืม บ่าวเพชรก็ไปดูลูกดาราหลายคนนะแต่ไม่ขอเอ่ยนะบ่าวเพชรติดตามหลายช่องสามปีแล้วค่อยพูดก็มีเขาก็หนักใจเหมือนกันแต่ก็พูดพอถึงเวลาเขาพูดเขาก็พูด
อืม
อ่าอย่างดาราในดวงใจของของบ่าวเพชรนะแต่ไม่พูดชื่อเขาหรอกเดี๋ยวหาว่าไปไปลามปามเขาอีกลูกเขาจะสามขวบแล้วเพิ่งพูดก็มีเห็นไหมขนาดเขาเป็นดารุดารา
เขารวยขนาดไหนเนาะ
เขารวยขนาดไหนพอคนมันไม่พูดมันก็ไม่พูดอ่า แล้วเราก็คนสามัญชนธรรมดาการไปหาหมอพูดได้ไปแต่ละครั้งมันนะ
ลูกพี่
อืม
ก็สองขวบยังไม่พูด
อ่า
แต่เข้าแต่เข้าใจทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ
เราไปเรารักลูกเราอยู่แล้วพ่อแม่ที่ไหนจะไม่รักลูกไม่ใช่ผีบ้า
แม่นค่ะ
อืม พ่อแม่ไม่รักลูกเขาก็ว่าผีบ้าเนาะ แต่เราเพชรเนี่ยรับรองตายแทนได้หมดละ เราก็เลี้ยงเท่ากับสามัญชนเออ
สงสารลูกมันมีพ่อกับแม่มีพ่อเหี้ยมีแม่เหี้ย
อืม ใช่
เหี้ย พ่อเราไปทำอะไรกันนะให้เขาเนี่ย
เออใช่
เราไปเหี้ยอะไรเราทำบ้านเสร็จเนี่ยเราเหี้ย
มัน มันเป็นก็ก็พ่อบอกแล้วไงว่าคนที่ไม่รักคนที่ไม่รักเราเขาก็อยากจะให้มนถ่ายในด้านที่แบบว่ามนทำผิดพลาด
อืม
พอเขาได้สิ่งที่ไม่ดีเขาจะเอาไปว่ากัน
อืมจับกลุ่มกัน
ต่อให้ต่อให้มนไปป้อนข้าวยังไงเขาก็ว่าแถไปอีก
สวัสดีค่ะ
เออ เอาที่ว่าเป็นตัวของตัวเองของน้องมนน่ะน้องมนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอ
อืม
ลุงป้าน้าอาที่รักเรา เอฟ ซี ที่น่ารักเราก็ต้อง
ค่ะแมนอยู่ค่ะเสียเอาเพิ่นไปโรงเรียนอยู่ค่ะสอง
เอาไว้เหมือนเอง อืม
สองขวบปสองขวบหกเดือน สองขวบหกเดือนค่ะ
สมมติว่าน้องมนตั้งใจถ่ายทำกับข้าวให้ดูให้น้องกินเขาก็จะพูดไปอีกไปอีกกันเรื่อยเปื่อยเออ เอาเป็นว่าน้องมนเป็นสไตล์ของน้องมนทำช่องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ขี้เกียจ
น้องมนก็ทำไป
ไฮ สวัสดีค่ะ
เอฟซี ที่น่ารักของมนนะ
อืม
คนเขาคิดลบยังไงเขาก็ลบไปยังคำ อืม
ลดโพดสะดอกเห็นว่ากัน
อืมเราก็ทำ
เหมือนไม่มีความดีอะไรเลยน่ะ
อืม
จะด่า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 แล้วก็ใส่ร้าย
แล้วก็ทำดีต่อไป
ไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะด่าใส่ร้ายด้วย
<laughs> เราก็มีขนาดลูกเขาจะสามขวบแล้วเออ
เมื่อวาน เมื่อเมื่อเมื่อวานนี่ป้าอันที่เพิ่นขายของหวานน่ะ
อืม
มันบอกให้เพิ่นฟังเพิ่นว่าอันป้าลูกหนูว่าไม่พูดเลยสองขวบสองขวบหนึ่งเดือนจะเข้าสองเดือนแล้ว
พัฒนาการคนไม่เหมือนกัน
แล้วเด็กมีปกติอะไรบ้างไหม แล้วระยอกบัดนี้ แล้วระยอกไหนมาดูสิมาหาป้าสิลูกนางก็ย่างไปหาเพิ่นไปย่างหาเพิ่นแล้วเอาขนมให้ทุจ้าอ้าว
อืม
เด็กไม่พูดมันยังทุจ้ามันยังพูดคำว่าทุจ้าก็ถือว่ามันพูดแล้วเขาว่าไม่ต้องคิดมากหรอกเออถ้าเด็กไม่พูดมันจะไม่รู้เรื่องเลย หมายถึงแบบคำว่าบ่รู้เรื่องเลยคือแบบบ่มีคำว่าจ้าบ่มีคำว่าค่านะพี่น้องมาหน้าน้อยนะไปจ้า ไปไหวเอาขนมเพิ่นให้เมื่อวานนี่เออโอ้ยเขาพูดแล้วเนี่ยแหละเพียงแต่เขายังยังพูดไม่อันนี้เฉยๆเขาจะหนักปากเพราะเขาไม่มีเพื่อน อ้าวน้องเมฆ